9 วิธีนะครับ เอาคืนคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเรานะครับ การที่เราเนี่ยจะรับมือกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเราเนี่ย จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเอาคืนในแง่ลบทั้งหมดนะครับ แต่ควรเป็นการยกระดับตัวเองและจัดการความสัมพันธ์ในเชิงบวกให้ได้นะครับ และนี่คือ 9 เทคนิคนั้น เดี๋ยวเรามาแบ่งปันกันนะครับ ข้อที่1ครับคือการพัฒนาตัวเองนะครับ ให้ใช้พลังทั้งหมดที่เรามีในแต่ละวันเนี่ยเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในหลายๆด้านนะครับ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์นะครับ เพื่อพิสูจน์คุณค่าของเราผ่านการเติบโตและการสร้างความสำเร็จเพื่อให้ผู้อื่นได้เห็นนะครับ ทั้งภายในเนี่ยจะเป็นเรื่องของจิตใจและจิตวิญญาณ ภายนอกคือเรื่องของการงานและการเงินเป็นหลักนะครับ ข้อที่2ครับ สร้างระยะห่าง ถ้าคุณเจอความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะครับ ที่มันเริ่มส่งผลเสียต่อจิตใจและชีวิตของคุณเนี่ย ให้คุณเนี่ยค่อยๆลดการติดต่อนะครับ แล้วก็สร้างระยะห่างนะครับ อันเนี้ยผมเคยเป็นบอกเลยว่า คือพอเราคบเพื่อนไปกลุ่มหนึ่งใช่ไหมบางทีเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกเอ้ยไม่เห็นคุณค่าเรา ให้เราเนี่ยค่อยๆสร้างระยะห่างนะครับ แบบอย่าให้เขาถึงขั้นแบบตกใจว่าเราหายไปไหนเลยนะครับ แต่แบบค่อยๆเฟดตัวออกมาเรื่อยๆจะดีกว่า เมื่อเขาคิดถึงคุณเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเห็นคุณค่าของคุณเอง และเขาจะพิจารณาได้นะครับ ว่าเขาทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะ ข้อที่3ตั้งขอบเขตของคุณให้ชัดเจนนะครับ ให้คุณเนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่คุณยอมรับได้และไม่ได้ในความสัมพันธ์ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเคารพคุณนะครับ บางทีเนี่ยการที่เราจะเป็นเพื่อนหรือมีความสัมพันธ์อะไรกันก็แล้วแต่นะครับ คนเรามันต้องเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน ให้ความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ใช่บางทีเนี่ยทักไปเนี่ยหายไปเป็นปีๆกว่าจะตอบ แบบนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยตั้งขอบเขตให้มันชัดเจน บางทีมันต้องพูดคุยกัน ข้อที่4ไปโฟกัสกับคนเห็นคุณค่าดีกว่าแน่นอนครับ คนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองยังว่ายากเลย แต่เปลี่ยนแปลงคนอื่นนั้นยากยิ่งกว่า ดังนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยใช้เวลาโฟกัสอยู่กับคนที่คอยช่วยเหลือคุณ คอยให้กำลังใจคุณ คอยชื่นชมคุณนะครับ แทนที่จะไปเสียเวลาให้กับคนที่ไม่สนใจ ไร้เยื่อใย ไม่ใยดีคุณเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปนะถ้าเรามาลองพิจารณาตัวเองดีๆนะครับ บางเรื่องเนี่ยดูเหมือนเรื่องง่ายๆนะ นั่งสมาธิวันละ5นาทีคุณเชื่อผมไหม มีคนทำไม่ได้ แค่5นาทีเองนะไถฟีดแป๊บเดียวว่า5นาทีแล้วนะ จริงๆคือแต่มีคนทำไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่า ดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองยากมากๆนะครับและการเปลี่ยนแปลงคนอื่นน่ะมันยากกว่านั้นเยอะดังนั้นเนี่ยเรากลับมาโฟกัสคนที่เห็นคุณค่าของเราดีกว่า ข้อที่5ครับคือไม่แสดงอารมณ์ตอบโต้การโกรธหรือการเอาคืนด้วยวิธีรุนแรงเนี่ยบางทีนะครับ อาจจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันแย่ลงเลือกใช้วิธีสงบควบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้บางครั้งเนี่ยการที่มีคนไม่เห็นคุณค่าเราเนี่ยถ้าเราไปรุนแรงเราไปเหวี่ยงเลยนะครับบางทีเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ต่างๆมันแย่ลงนะแต่ถ้าเรา เงียบแล้วก็ ค่อยๆเฟดตัวเองออกมาเนี่ยบางทีเขาอาจจะคิดได้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนคนนี้เฮ้ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับพนักงานคนนี้หรือคนในสังคมคนนี้เลยนะครับบางทีเนี่ยเราอย่าไปแสดงอารมณ์ตอบโต้ ข้อที่6ครับเป็นตัวของตัวเองบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำให้ใครพอใจจงมั่นใจในตัวเองและคุณค่าในตัวเองที่คุณมีอยู่นะครับทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองนะครับแล้วก็คนเราเนี่ยมันเหมือนมันมีเคมีของแต่ละคนนะ ดังนั้นเนี่ยเรารอเจอเพื่อนที่ใช่กลุ่มสังคมที่ใช่ของเราดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องพยายามไปปรับตัวเยอะถ้าเราเจอเนี่ยผมบอกเลยว่า เราจะไม่ฝืนเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเราจะไม่รู้สึกว่า ต้องพยายามเข้าสังคมอีกแล้วต้องแบกหน้าเข้าสังคมอีกแล้วมันจะไม่รู้สึกแบบนั้นแต่ถ้า เรา ยังไม่เจอสังคมนั้นก็ไม่เป็นไรอย่าไปกดดันตัวเอง ข้อที่7เรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆใช้โอกาสนี้เนี่ยวิเคราะห์ว่าทำไมเนี่ย มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเรานะครับแล้วปรับปรุงอะไรได้บ้างอะไรที่แก้ไขได้แก้ไข อะไรที่แก้ไขไม่ได้ ปล่อยมันนะปล่อยมันอย่าไปยุ่งกับมันนะครับเราจะยุ่งเราจะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่แก้ไขได้ยกตัวอย่างสมมุติเราเป็นคนไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกใช่ไหม บางทีเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองนะเพราะว่ายุคนี้เราต้องเข้าใจยุคนะฮะแต่ละยุคมันไม่เหมือนกันยุคนี้มันเป็นยุคของคนกล้าพูดกล้าแสดงออกเราก็ต้องฝึกอันนี้เราก็ต้องปรับตัวตามยุคสมัยนะไม่ใช่ว่าเราจะมาอยู่เงียบๆคนเดียวไม่ได้นะครับต้องปรับตัวตามยุคตามสมัยถึงจะดีนะครับก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะว่าทำไมคนถึงไม่เห็นคุณค่าเราหรือเราอาจจะไม่เก่งเราก็ต้องไปพัฒนาตัวเองด้านนั้นนะครับ ข้อที่8ครับแสดงความสำเร็จทำให้คนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณเนี่ยรู้สึกเสียใจรู้สึกน้อยโดยการแสดงความสำเร็จให้เขาเห็นนะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาเขานะครับผมเคยเจอเรื่องราวหนึ่งนะครับมีคนคนหนึ่งก็แล้วกัน เขารวยประมาณนึงเลยนะ ตอนเขามีเงินเก็บในบัญชีแบบ8หลักเนี่ยเขาบอกว่าคนไม่ค่อยสนใจเขาเลยนะครับแต่พอเขาซื้อรถหรูมาเท่านั้นแหละคนหันมาสนใจทันที เนี่ยครับคือวิธีการที่ง่ายที่สุดแสดงความสำเร็จเพื่อให้คนมาเห็นคุณค่าเราแล้วก็ มา เอาเราไปทำงานด้วยนะครับในบางครั้งนะครับก็เขาบอกว่าก็ เรียกได้ว่าต้องยอมสละเงินในบัญชีเพื่อ ต่อยอดนะครับมันก็เป็นการต่อยอดในสังคมที่เขาอยู่อีกแบบหนึ่งก็แล้วแต่แต่ละคนมองก็แล้วกันนะครับ ข้อที่9ครับให้อภัยและเดินต่อไปนะครับการให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องกลับไปอยู่ในสถานการณ์เดิมนะครับแต่มันทำให้คุณเนี่ยปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกแย่ๆปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกที่ไม่ดีอันนั้นแล้วคุณก็เดินต่อไปหาคนที่ใช่ดีที่สุดนะครับและข้อนี้แถมให้ครับ รอวันที่คุณเจอคนที่ใช่คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยคุณจะไม่รู้สึกว่าต้องฝืนอะไรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หากใครรู้สึกว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามกันไว้นะครับมาร่วมกันแชร์ความเห็นได้เนาะช่องเราเป็นช่องพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากเริ่มทำออนไลน์ เริ่มหารายได้แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงตอนนี้ผมก็มีคอร์สสอนอยู่ทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ